แล้วรถกับกับคนยืนเนี่ยมันมันเวโพงขนานกันรู้เบลเลอร์เบอร์เทอร์ขณะที่ผมเป็นโฆษกอยู่โดดลงมาคุณวีระยังบอกลูกน้องมาดูว่าหน้ามันพังหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมก็เห็นเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกัน จนกระทั่งถูกสลายตอนบ่ายสามวันที่สิบแปด นะครับแกนนำถูกหมายจับ เต็มกันไปหมดแล้ว นะครับ การต่อสู้ของประชาชนพัฒนาการขึ้นไปเอง วันที่สิบแปดเนี่ยนะครับคือการล้อมปราบในวันที่ไม่มีแกนนำกันแล้ว วันนั้นมีคนตายสี่สิบสูญหายสี่สิบตัวเลขที่ตรวจสอบได้ แล้วถามว่ายังจบแล้วยังยังไม่จบครับเช้าวันที่สิบเก้า คืนวันที่สิบแปดผมก็ไม่ได้ไปตรงไหนนะผมก็อยู่ที่วัดบวรเพราะเป็นศิษย์วัดเก่า ตั้งหลักอยู่ที่นั่นน้องบางส่วนใหญ่ให้ไปกลับไปที่ราม วันที่สิบเก้านะครับหลังจากเกิดการฆ่าอย่างรุนแรง ที่ถนนราชดำเนินแล้วเนี่ยเราก็ตัดสินใจไปชุมนุมต่อที่รามคำแหง ไม่มีใครเตรียมการมีอาวุธกันเลยเนี่ย ประกาศมือเปล่าแนวทางมือเปล่าต่อสู้มอเตอร์ไซค์เป็นพันๆคันที่เลือดท่วมตัวก็มีอะไรก็มีนั้น นะครับจนกระทั่งนะครับ จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกมาหย่าศึก แล้วก่อนออกมาหย่าศึกผมก็เคยเล่าเราเห็นท่าแท้คนอย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณ สื่อมวลชนไทยถูกเรียกกลับโรงพิมพ์เกือบหมดเหลือแต่สื่อต่างประเทศ ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็บอกว่าคนไทยต้องจดจำภาพนี้หลังจากในหลวงได้ออกมาหย่าศึกรุ่งเช้าจึงมีการสลายตัว แต่มันจบลงด้วยชะตากรรมคน ที่ไปตายนะครับลูกเมียญาติพี่น้องในเหตุการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทุกปีถ้าผมไม่ติดอะไร จะต้องเข้าไปโผกอดไปอะไรทุกชีวิตในตลอดระยะเวลาสิบหกปีสิบเจ็ดปี ผมนี่เข้าห้องเรียนไม่ได้เลิกเรียนไปตั้งนานนะ เพราะผมมีโอกาสเนี่ยนะครับไปกับหมอเหวงหมอสันครูประทีปไปเห็นศพคนตายตามโรงพยาบาลต่างๆเพราะฉะนั้นการเข้าใจผิดว่าเหตุการณ์พฤษภาชนะได้เพราะไปเผาสถานีดับเพลิงที่วัดสะเกษหรือเผาสนนางเลิ้งไม่ใช่ ที่ชนะได้เพราะวีรชนแปดสิบชีวิตเขาพลีชีพด้วยมือเปล่าเขาต่างหากนะครับพวกนี้พอลงมือสังหารประชาชน ทั่วโลกเขาไม่ยอมรับ นะครับขนาดทหารจัดตั้งในรหัสศูนย์หนึ่งสี่สามเนี่ย จัดตั้งหนักกว่านี้กันซิเพราะฉะนั้นการอธิบายความภาคภูมิใจว่าเหตุการณ์พฤษภาเพราะตัวเองไปสร้างสถานการณ์จึงชนะไม่ใช่ แต่ที่ชนะก็คือว่าประชาชนเขาเอาชีวิตไปพลีแล้วแลกมาให้ได้ซึ่งประชาธิปไตย ไอ้ที่ไปเผาเป็นหย่อมๆเนี่ยไปร่วมสร้างสถานการณ์จนกระทั่งเขาสวมรอยใหญ่แล้วใช้เป็นเหตุฆ่าประชาชนนั่นคือข้อเท็จจริง ผมจึงบอกว่าผมอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ผมไม่ใช่ไปตื่นเต้นใครมาบอกผมว่า จตุพร ไม่ใช่ hardcore ไม่ใช่ความรุนแรง และผมบอกว่าความรุนแรงแล้วอย่างไรล่ะ ตอนสงกรานต์เลือดเห็นไหมครับถ้าเราไม่เคลียร์ว่าความรุนแรงไม่ได้เกิดจากฝ่ายเราเนี่ยนะครับวันนี้เราจะฟื้นทุกวันนี้ เราบอกว่าฝ่ายรุนความรุนแรงคือรัฐบาลสร้างเข้ามาเหมือนกับพฤษภาที่อธิบายเข้าใจผิดกันเนี่ย พวกผมนี่น้ำท่วมปากนะ เพราะว่ายิ่งไปอธิบายว่าชัยชนะพฤษภาเพราะไปสร้างสถานการณ์เหล่านั้นยิ่งทำลายเกียรติภูมิชีวิตศักดิ์ศรีของวีรชนที่เขาไปตายมากเท่านั้น นี่เป็นสิ่งที่เราอึดอัดใจเพราะฉะนั้นนี่นะครับ ผมอาจจะมีความคนที่มีความอดทนต่ำ แต่ผมรู้ว่า ถ้าเรายืนอยู่บนพื้นฐานของความเกรงใจ เราไปไม่ถึงทำเนียบรัฐบาล เราไปไม่ถึงสนามหลวง เราถูกพวกนี้สร้างสถานการณ์ เช่นว่าเราพูดว่าเราจะทำอะไร มันไปทำให้เสร็จ ผมเกิดมาเนี่ยนะครับไม่เจอคนที่ทำงานใต้ดินแล้วแถลงข่าวโจ่งแจ้งถึงขนาดนี้ ผมไม่เคยเห็นว่าการชนะใดๆเนี่ยนะครับประกาศว่าตัวเองมีความรุนแรงแล้วจะชนะ ผมไม่เคยดูหนังหรือภาพยนตร์เรื่องใดเห็นเจ้าพ่อประกาศว่าจะยิงใครแล้วจะได้ยิง ในโลกแห่งความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นนะ แล้วในสถานการณ์เหตุการณ์สงกรานต์เลือดกับเหตุการณ์พฤษภาสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ยผมอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบนะ และคนที่เป็นนักรบทั้งหลายเนี่ยที่ดุร้ายทั้งหลายเนี่ย ผมอยู่ที่รามคำแหงหันหลังไปไม่เห็นสักคนนะ เพราะฉะนั้นผมจึงมีสิทธิ์นะ ที่ผมจะมีความรู้สึกเหมือนกันว่าคนที่มีกองกำลังมาจัดตั้งมารบให้กับผมเนี่ย แค่หมายจับกระจอกใบเดียวคุณยังไปเคด้าเนี่ย ผมไปบ้ากับคุณไม่ได้เนี่ย ผมต้องการคนจริงแต่คนจริงไม่จำเป็นจะต้องมาถือปืนมาประกาศตัวว่าจะมีอะไร แต่ครั้งนี้เรารู้เลยว่าถ้าคุณประกาศว่าความรุนแรงไปชุมนุมคนเขาจะไม่กล้ามาร่วมกับคุณ
สถานทูตอเมริกา
แต่ว่าถ้าเรามือเปล่าแล้วเราถูกกระทำ รัฐบาลอยู่ไม่ได้เนี่ย เราต้องเป็นผู้ถูกกระทำเราจึงจะชนะในศึกนี้ เหมือนกับการยิงธนูณัฐวุฒิชอบเล่าสามก๊กบ่อยๆถ้าธนูระยะทางมันแค่ร้อยเมตร นะครับไอ้พวกนี้ยิงคนตั้งแต่อยู่กิโลหนึ่ง มันไม่ถึงอ่ะเพราะระยะธนูมันร้อยเมตร มันต้องมาที่เก้าสิบเมตรก่อนมันมันจึงจะยิงได้ไอ้นี่พูดตั้งแต่ยังไม่เดินออกมาจากบ้านแล้วก็ยิงธนูไปแล้ว คุณจะยิงไปหาหอกอะไร นี่พูดด้วยความเปิดใจที่สุด และพวกผมเนี่ยนะครับไม่กลัวว่าใครจะเคืองใครจะโกรธ เพราะว่าถ้าผมจะรักษาหน้ารักษาตัวเนี่ยผมก็ต้องดีกับคนเหล่านี้ แล้วเสร็จแล้วก็อธิบายความว่าที่ท่านเสนอนั้นดีแล้วเป็นสิ่งที่พวกผมขาดแต่ประสบการณ์ทั้งชีวิตที่สอนมาตั้งแต่ไม้แรกจนไม้สุดท้ายในการพฤษภานั้นผมรู้ว่านี่คือแพ้เลย ในสงกรานต์เลือดผมรู้เลยว่านี่คือแพ้ เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยต้องรู้จักบทเรียน บทเรียนครั้งนี้เราบอกว่าสันติวิธีต่างหากแล้วสิ่งที่รัฐบาลต้องการคุณวีระนี่สรุปตรงกันเลยก็คือว่า เขาต้องการให้เรามีภาพความรุนแรงนะ ถ้าเรามีกองทัพประชาชนมีภาพความรุนแรงเมื่อไหร่ ป๋าเปรมนี่ ยิ้มมุมปากเลย อายุร้อยปีเลย กินหนุ่มเสกได้อีกหลายวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมอยากให้คนเสื้อแดงนี่ตั้งสติ ไม่มีต่อมอิจฉาตัวผมเลยนะ มันอิจฉาอะไรอ่ะ อิจฉาเพื่ออะไร ไม่รู้ว่าตายเมื่อไหร่เนอะก็พฤษภาสองพันห้าร้อยสามสิบห้ายืนอยู่คนสุดท้าย ลงมาพื้นเสร็จกว่าจะลงมารับสมัครรับเลือกตั้งเป็นนักการเมืองกับเขาห่างกันเกือบสิบหกปี เหมือนสุรพลสมบัติเจริญเลยสิบหกปีแห่งความหลังเลย ไม่เคยไปรับรางวัลไปใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา แล้วผมจะไปกลัวการนำของใครไม่ได้กลัวพี่พันลบหรือกลัวว่าเสแดงเขาจะมาเป็นการนำผมจะไปกลัวทำไมใครมาช่วยนี่ยิ่งดี แต่คุณต้องรู้ว่าคนเสื้อแดงเขาสู้กันมาอย่างนี้นะ แล้วแนวทางที่ว่านั้นเราผ่านมาหมดแล้ว เห็นมาหมดแล้วว่ามันแพ้มาอย่างไรมันหายนะมาอย่างไรแล้วเราแหวกออกมาจากเมษาเลือดเราต้องใช้เวลานะ ว่าทำความเข้าใจได้ว่าทุกอย่างรัฐบาลกระทำหมดเพราะฉะนั้นผมจึงเรียนไปยังพี่น้องคนเสื้อแดงว่าณวันนี้เนี่ยนะครับ เราต้องมีหลักให้มั่น ผมรู้ว่าทุกท่านต้องการอารมณ์ชัยชนะ ผมเหมือนกับท่าน เหมือนความรู้สึกอย่างเดียวกัน แต่เรารู้ว่าเราจะต้องชนะอย่างไร อย่าชิงฉุกยิงสุกก่อนหามอย่าคิดว่าความรุนแรงจะชนะเพราะท้ายที่สุดจะพ่ายแพ้ แต่มือเปล่านี่ท่านเชื่อผมเถอะครับว่า ไอ้ทหารมันจะลั่นใส่กระสุนใส่ปืนใส่มือเปล่าคนเป็นล้านๆคน มันทำไม่ได้หรอก มันยิ่งทำคนก็ยิ่งออกมายิ่งออกมา ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับพวกนี้จะจบอย่างทรราช แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายลงมือก่อนเราจะถูกจัดการก่อน ผู้ร้ายก็จะกลายเป็นเราที่เขาสร้างในเดือนเมษาเลือดที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าวันนี้ต้องตั้งสติตั้งหลักหัวใจที่พองโตแต่ละคนนั้น มันต้องมีหลักและต้องไม่เกรงใจ ผมบอกกับพวกเราทุกคนว่าถ้าเรามัวเกรงใจเนี่ยนะครับเราจะแพ้เหมือนเมษาเลือด ความเกรงและไปแก้ไขปัญหาตามความเกรงใจเพราะฉะนั้นเมื่อรอบนี้เป็นรอบเดียวแล้ว ชีวิตยกให้แล้วเพราะฉะนั้นจะไม่มีความเกรงใจ ถ้าจะเกรงใจอยู่บ้างก็คือว่าเราเกรงใจประชาชนที่เขามาร่วม ร่วมเป็นร่วมตายกับเราในอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะมากกว่า นี่เป็นหัวใจของผมไม่ต้องการขัดแย้งอะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องการทะเลาะและสองคนที่ว่าไม่ได้มีอะไรส่วนตัวกับผม นะครับและก็ความจริงแล้วโดยส่วนตัวก็อย่างที่บอกว่าถ้าจะไปตามใจเนี่ยไปยกย่องดูเสมือนว่าเขาจะรักผมกันเสียด้วยซ้ำ แต่ว่าผมเห็นแล้วว่านั่นเป็นเส้นทางหายนะ และผมรู้ว่ามันเดินไปไม่ถึงเลยผมอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วในสนามนะ ในสนามเราเห็นตั้งแต่แรกจนกระทั่งจบ ผมเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับสงกรานต์เลือดผมก็อยู่ใกล้ๆเพียงแต่เข้าไม่ได้ไม่กี่นาทีสามนาทีเท่านั้นเอง อีกสองวันผมก็โผล่มาผมก็รู้ว่ามันต้องเข้ามาฟื้นละไอ้สิ่งที่รัฐบาลใส่ร้ายใส่ร้ายและผมรู้พอเราเริ่มต้นแบบวันที่คือถ้าเราเริ่มต้นประกาศกองทัพประชาชนเราเริ่มต้นเหมือนวันที่สิบสี่เลยนะเริ่มต้นเราเป็นผู้ร้ายเลยนะ โดยที่เรารัฐบาลไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยสันติวิธีนั้น เราจะไปอย่างสง่างามรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเจอคนล้านคนมันไม่เกินเจ็ดวันอยู่แล้ว ต้องอดทนครับแล้วต้องรู้จักความขมขื่นอย่าเอาอารมณ์สะใจหลายคนไม่รู้ข้อเท็จจริงในสมรภูมิบางคนก็ไปเล่าในมุมที่ตัวเองเห็นซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริงแห่งชัยชนะ ผมเรียนเลยว่าไอ้ที่เล่านั้นน่ะมันเป็นเหตุให้ของการฆ่าวีรชนประชาชนด้วยซ้ำ ไม่มีอะไรน่าภาคภูมิใจมันไปทำลายเกียรติประวัติของคนที่ตาย และสูญหายเมื่อสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาขอกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ